และในช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะฮะมาพูดคุยกับคุณโต้ง สิริพงศ์นะครับผมที่ล่าสุดนะฮะได้ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวคมชัดลึกบันเทิงของเราครับว่าในส่วนของการผลักดันภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั้นเป็นยังไงบ้างกว่าจะกลายมาเป็นจักรวาลไทบ้านและก็ภาพยนตร์ที่โด่งดังในทุกวันนี้ครับ
ก็อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนๆภาพยนตร์ทุกท่านนะครับ ที่ให้การต้อนรับและก็ให้ความรักความเอ็นดูสัปเหร่อนะครับเป็นอย่างดีนะครับสัปเหร่อเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์อีสาน ที่อยู่ในจักรวาลของไทบ้านนะครับ ไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยเราก็เริ่มต้นจากแนวคิดที่ว่า เราอยากจะนำเสนอความเป็นไปในสังคมวิถีชีวิตของคนอีสาน โดยที่ต้องเรียนว่าจริงๆเนี่ยเราเป็นหนังที่ ใช้งบน้อย เราต้องการที่จะนำเสนอแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่ที่เขาคิดขึ้นมานะครับ แต่ปรากฏว่า สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยด้วยความซื่อสัตย์และก็ตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการตอบรับอย่างดี ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ